สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม แล้วก็ผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ มาเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห หันชนแล้วพี่น้องตอนนี้ โอ้ โหดจัดเลย สะเทือนโค โอ้เล่นกันสะเทือนป่านะพี่น้อง โอ้เขาเรียกว่าอะไรนี่ตีป่าบ่ ตีป่าหรือว่าเคลียริงครับ ใช้คำพูดไหนดี อืม เปิดกับเจ้ามาร์คทรีครับ สายโหดกะเกิง ตอนนี้หันชนเจดาวแล้ว โอ้ว่ายังไงครับ เลิกกี่หน่วยเนี่ยเจ๊ดาวนี่เลยตัดชิ ที่วันนั้นเอาเอาโกบีออกแล้วเนาะ เอามาร์คทัวร์ครับเลยตัดชินั่นนี่ อ๋อ งานหันชนพี่น้องใครจะอยู่ใครจะไปครับโหดแค่ไหนเดี๋ยวมาชมกัน ตีป่าเคลียร์เร่งพื้นที่ครับ โอ้ เหมาเป็นงานบอกว่าเหมาเป็นชั่วโมงครับนี่เป็นแบบไหนยังไม่ได้ทราบรายละเอียดแล้วนี่ เอ สอบถามมาทางด้านพี่ๆทีมงานนะเมื่อกี้บอกว่า ตีป่าแถวนี้แหละ ตามมาทันทีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่โซนกระหาดครับ กระหาดจอมพระนี่แหละแถวๆนี้แหละมาก็เจอเลยเลยนี่ อู้ เสียงสะเทือนป่านะพี่น้อง เอาออกทั้งวัชพืชแล้วก็ตอไม้ด้วยครับ ตอไม้เก่าๆหรือว่า ตอใหม่นี่ โอ้เลี่ยมเลย น่าจะเคลียร์พื้นที่ไว้ทำการเกษตรครับนี่ น่าจะปลูก พืชปลูกผักอะไรสักอย่างเลย ปลูกอ้อยป่ะ มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สะท้อนแสงนะพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้ครับ ดูเอาครับว่าใครเร็วกว่า แต่ผมดูไปแล้วนี่ Mark Three นะพี่น้องใช่ไหมครับตามสายตานะ หรือว่ามีความคิดอย่างไรครับ โกเบลโก้ เรียกอะไรเนาะนี่ เอช เค บ่ เอช เค ร้อยยี่สิบ ขีดหนึ่งใช่ไหมครับ หรือว่า Mark Three ส่วนคันนั้นเป็นฮิตาชิครับ ซาซิกร้อยยี่สิบสติ๊กเกอร์เขาว่าอย่างนั้นนะพี่น้อง แต่ผมไม่แน่ใจว่า เป็น Zx ขีดหนึ่งหรือว่าเป็น เป็น อี เอ็กซ์ ครับ ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ ก็ขีดห้านะพี่น้อง มีสองอย่างแหละแต่มี เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าน่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ขีดห้าครับเพราะว่าอย่างนั้น ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ดูแต่ว่าตอนนี้ดวลเดือดเลยพี่น้อง งัดต่อครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยดูพี่งัดต่อหน่อย อันนี้ทีมงานกะเกิงครับ สายหัวจอมพระเหมือนกัน เจ้าบุ้งกีใหญ่ พร้อมพรวนดินครับนี่ เอารากออกด้วยพรวนดินด้วย แมลงผึ้งเต็มเลยครับนี่มาจากฝั่งไหนเนาะนี่ ผมจะโดนไหมนี่ อู้มองไปฝั่งนู้นครับหนุ่มแมลงผึ้งเต็มเลยครับ รังอยู่ตรงไหนนี่ มาเยี่ยมเยียนทีมงานครับ ห่างหายไปนานห่างหายไปนาน ไม่ได้มาติดติดตามทีมงานกะเกิงเลย แล้วก็เจ้า ZX ของเราเหมือนกัน <laughs> โอ้ มาเจองานโหดหน่อยครับ แหวกแนวหน่อยแหวกแนวหน่อย เปลี่ยนสไตล์ส่วนมากเจอแต่ขุดดินครับนี่ เจอแต่ขุดดินสายรถดำ วันนี้มาดูงัดตอไม้หน่อยแรงแค่ไหน ขุมพลังเหลือๆหรือเปล่า โอ้ ดูรากกันครับไหนดูใกล้ๆครับ น่าน่าจะตอใหญ่อยู่แล้วนี่ตรงนี้นี่ โอ้โห น่าจะแข็งอยู่ครับดูไปแล้ว โอ้ลงอย่างเลยครับนี่ อืมอืม โอ้ยังแรงอยู่ครับยังแรงอยู่ โอ้ดีครับ โอ้โหลอยหายลอยหาย เดี๋ยวโดนมุงกี คันโน้นไปใส่หลังเตามาอู้อย่างเยอะเลยใช่ไหม แต่ก่อนไม่เยอะขนาดนี้ไหมนี่ อืมพอจะไปฝั่งโน้นอยู่นะแต่ว่าไม่มีร่มครับ ร้อนแดดร้อนแดด เปิดฝาตรงนี้แล้ว โอ้สงสัยอากาศน่าจะ ส่วนโกเบเราไม่ต้องใส่เลย อ้วนรากตอใหญ่นะพี่น้อง ต้นอะไรนะต้นพยุงเหรอ เอากลับบ้านหน่อยนะวะ มือมือไหม นี่น่าจะเป็นผึ้งนั่นน่ะตรงนั้นน่ะแมงอย่างเยอะเลย โอ้งานเคลียริ่งครับ แถวอื่นเขตอื่นนี้เขาคิดกันยังไงครับในงานเคลียริ่งครับเป็นชั่วโมงบอก ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ รถร้อยยี่สิบนะนี่ทั้งสองคันแหละ ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเป็นพันแหละเนาะน่าจะหลักพันนะครับ หรือว่ายังไงครับ ผมยังไม่ค่อยทราบด้วยนี่ โอ้ดูไปแล้วนี่กาเกิ้งจะจวดกว่าอยู่นะผมว่านี่ ใช่ไหมพี่น้องขนาดมุงกี้ใหญ่นะนี่ <laughs> โอ้ฮิตาชิเลยอะไรนะอืดอืดอืด โอ้ นี่ครับเจ้าบุงกี้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ยิ่งกว่าร้อยสี่สิบนะผมจะบอกให้เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ศูนย์จุดหกนะนี่อันนี้ศูนย์จุดแปดนะนี่ ดูไปแล้ว ดูไปเอาตอใหญ่นะพี่น้องเดี๋ยวดูตอใหญ่ครับ ตอใหญ่นะพี่น้อง ตัวอะไรน่าจะเป็นต้นแดงหรือเปล่า อู้ ไปมุมไหนบ้างนี่ พยายามจะหามุมให้ได้ดูหลายๆทางนะพี่น้องเดี๋ยวไปหามุมฝั่งนู้นกันหน่อยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วครับ แปลงตรงนี้ก็น่าจะประมาณไร่กว่าๆนะ เกือบสองไร่ครับไร่สามงาน ก็เป็นราคาเหมากันเลยครับ ไม่ได้ทำชั่วโมงกันนี่เหมากันเลย น่าจะหมื่นกว่าบาทครับ น่าจะหมื่นกว่าบาทนะ สนใจ ติดต่อว่าจ้างหรือว่าเรียกใช้บริการ ติดต่อมาได้ครับทีมงานเจดาวดินด่วนนะพี่น้องคันสีส้มคันสีเหลืองนี้ทีมงานกะเกิง อยู่แถวอำเภอจอมพระครับ เผื่อท่านใดสนใจนะเดี๋ยว สอบถามเข้ามาเดี๋ยวผมอาจจะ พิมพ์เบอร์ใต้คอมเมนต์ให้ครับ สนใจงานแบบนี้เอาไปรื้อป่ารื้อเคลียริ่ง ขุดสระถมที่ ลอกนงลอกนาเอาหมดเลย เนาะทีมงานนี่แหละครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับหากมีช็อตเด็ด ขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาตามรับชม ขอให้ท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ